ค่ะจำเป็นมากว่าเราต้องเรียนรู้ ข้อทฤษฎีต่างๆก่อนฝึกจดจำวันนี้ที่อาจารย์อธิบายทุกคนอาจจะยังจำไม่ได้ก็ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมถ้าใครอยากฝึกนะคะอรูปฌานตัวนี้คิดดีๆก่อนฝึกถ้ายังไม่แข็งแรงพอในรูปฌานขอให้กลับไปย้อนฝึกรูปฌานให้แข็งแรงอ่าเมื่อย้อนฝึกให้แข็งแรงแล้วก็จะดีขึ้นที่เราจะฝึกรูปฌานแข็งแรง เราจะต้องฝึกพระกรรมฐานสี่สิบกองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกรรมฐานสี่สิบกองอีก อ่ะสักหน่อยนะแล้วค่อยมานั่งกันค่ะค่อยมาสอบจิตกันวันนี้ต้องมีผู้ได้เพราะว่าเคยมีคนได้มาแล้วอาจารย์เห็นอาจารย์รู้ว่า เคยมีคนสอบจิตกับอาจารย์รอบหนึ่งรอบสองเขาได้กันมาแล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแต่คนในนี้มีนะอาจารย์ดูแล้วระบบจิตของ อ่าอรูปฌานและพระอริยสัจ หรือ คนที่จะเข้าสู่พระนิพพานมีแล้วในนี้ค่ะ เข้มข้นหน่อยนะตั้งจิตตั้งใจมันจะได้เพราะนานๆที่จะมีคนมาสอบให้ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีคนมาสอบให้เราโดยง่าย วันนี้เมื่อมาสอบแล้วขอให้ตั้งใจทำจริง ตั้งจิตตั้งใจแล้วเราจะเกิดประโยชน์ในหลายชั่วโมงที่เราได้นั่งหรือได้ฝึกค่ะ กรรมฐานก็คือ ที่ตั้งแห่งการทำงานของ อ่าการเพ่งอารมณ์ การเพ่งอารมณ์หรือการรับรู้อารมณ์ในการเจริญภาวนาเป็นอุปกรณ์ในการที่เราใช้เพ่งอารมณ์นั่นเองก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้เพ่งก็มีหนึ่ง อ่ากสิณสิบ กสิณสิบนี้ก็มีอยู่ถึงสิบข้อให้เราสามารถเลือกได้ตามไปเข้าไปฟังในคลิปเรื่องการเพ่งกสิณได้ค่ะเพราะอาจารย์ได้แจ้งไว้แล้วแล้วก็อสุภ กรรมฐานค่ะจะมีอยู่สิบข้อเราสามารถไปไล่ได้เลยค่ะตั้งแต่ อาถอดศีรษะหรือว่า อา เลื่อยกระดูกหรือตัดกระดูกเป็นกี่ท่อนอ่าแล้วก็ถอดเนื้อถอดหนังแล้วก็ทำยังไงบ้างไล่ไปจนไม่เหลืออะไรเลย ค่ะตัดคอตัดศีรษะเขาจะมีแยกให้ดูอยู่ถึงสิบข้อค่ะมีไล่มีไล่ทั้งหมดให้เราได้ดูไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แล้วก็อนุสติสิบเนี่ยจำเป็นนะ เพราะว่าเราจะต้องมีอนุสติสิบในใจ คือการระลึกนึกถึงคุณงามความดี ทั้งสิบข้อนี้ ค่ะถ้าเรามี ในสิบข้อนี้หรือข้อใดข้อหนึ่งก็ได้แต่ถ้ามีทั้งสิบข้อจะทำให้เราจับอารมณ์หรือว่าเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในพระกรรมฐานสี่สิบกองค่ะจำเป็นจะต้องไปฝึกเพราะอาจารย์ฝึกผ่านมาเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ ก็คือถือว่าง่ายไหมบอกเลยว่าง่ายถ้าเราฝึกทุกวันจะง่ายแต่ถ้าใครนานๆทีฝึกจะบอกว่ายากแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องยากสมัยแรกๆอาจารย์นั่งท่องนั่งทั้งบาลีทั้งทุกอย่างนั่งฝึกนั่งดูแต่ละข้อเลยว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรอันนี้ไปยังไงแล้วอสุภะข้อนี้คืออะไรทั้งนั่งดูภาพทั้งทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราไม่ยึดติดไม่นึก อ่า ไม่นึกในสิ่งที่มันยึดติดแค่เราปล่อยวางและเข้าถึงในโลกของความเป็นอสุภกรรมฐานเราก็ผ่านไปได้เลย จิตเรามันจะไม่ยึด ให้ให้มองเห็นเป็นโครงกระดูกสมัยก่อนอาจารย์จะอ่านหนังสือของครูบาศรีวิชัย ชอบมากตอนนั้นก็คือพอได้อ่านหนังสือครูบาศรีวิชัยก็เอามาลองฝึกดูซิเป็นจริงเหมือนท่านบอกไหมอ้าวเป็นจริงนี่นะใครเดินมาก็เป็นโครงกระดูกหมดก็เห็นเป็นโครงกระดูกแล้วสลายเป็นเถ้าถ่านเป็นดินน้ำลมไฟกลับคืนสภาพ อ่าเดิมอ้อมันเป็นเช่นนี้นี่เองความหลงความรักใคร่ในส่วนตรงนั้นมันก็เบาลงจิตเรามันก็การยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงรูปลักษณ์ต่างๆที่เราไปหลงมันก็น้อยลงอ่ะสมมุติเรากำลังจะไปหลงชอบดาราคนนี้อุ้ยสวยนะหล่อนะเราก็พิจารณาเรื่องอสุภะตรงนี้ขึ้นมาแรกๆก็เป็นแบบนี้ก็ค่อยๆฝึกอ่ะมันเริ่มดับได้คือการที่เราไปยึดเขามันก็ไม่ไม่ยึดไม่ยึดมั่นหมายมั่นในความเป็นเขาละค่ะ อ่ะต่อมาอัปปมัญญาสี่อัปปมัญญาสี่ก็คือพรหมวิหารสี่ อ่ะที่เราเข้าใจกันเราก็ไปศึกษาเรื่องพรหมวิหารสี่นะคะ เราผู้ปฏิบัติเราควรต้องมีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ ประจำจิตเลยแล้วตัวนี้มันจะทำให้เป็นหลักแล้วจิตเราและทุกสิ่งทุกอย่าง จะไปได้เร็วขึ้น คือความที่เราฝึกเราจะไม่ใช่คนที่แข็งกระด้างในจิตแต่เราจะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็มีความเมตตาจิตสูงแต่ความเมตตาจิตของคนเราอาจจะแสดงออกมาไม่เหมือนกัน เรา ผู้ที่ฝึกเข้าถึงส่วนใหญ่จะปล่อยวางได้จะไม่ไปยึดมั่นหมายมั่นแต่ จะพยายาม ช่วยทุกคนที่สามารถช่วยได้อ่าที่ผ่านเข้ามานะคะอ่าและทุกสื่อทุกดวงจิต เราจะ ช่วยเขาเราจะไม่ยึดว่าเออเขาเป็นผีเขามาทำเราไม่นะ เราจะไม่ยึดว่าใครจะทำร้ายเราไม่ทำร้ายถ้าเราช่วยได้เราช่วยกลับ วิญญาณถึงจะทำเราขนาดไหนให้เราเจ็บขนาดไหนเราก็ยังช่วยเขาให้หลุดไม่ว่าคนเล่นของมาขนาดไหนอาจารย์ก็ช่วยดึงวิญญาณไปไปส่งปิดทางไม่ตีกลับแล้วก็ไม่ส่งกลับถ้าไม่สุดๆจริงๆก็จะไม่ ไม่สั่งสอนอ่าจะไม่สั่งสอนให้รู้สำนึก ถ้ามันสุดๆจริงๆถึงจะสั่งสอนให้รู้สำนึกอ่าให้รู้ถึงวิชาของการปฏิบัติการเข้าถึงธรรมะขั้นสูงมันมีจริงอ่าเราถึงจะเล่นฤทธิ์ไปจัดการแต่ตอนเนี้ยคือเมื่อเราฝึกได้ขั้นสูงแล้วเราจึงไม่ ยึดติด ในส่วนที่ มันเป็นตัวเป็นตนของเราทุกอย่างเราจะวางมันลงไป เมื่อวางไว้แล้วเนี่ยมันก็จะเข้าถึงในธรรมขั้นสูงต่อไปได้มันก็คล้ายๆวิชาธรรมกายวิชาธรรมกายแม้เราเป็นอรหันต์ก็จะไม่ยึดติดว่าเราเป็นพระอรหันต์แม้เป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ยึดติดแม้เราเป็นพระพุทธเจ้าตัวนี้เช่นกันว่าเราฝึกได้ขั้นไหนเราก็จะไม่ยึดติดว่าเราสำเร็จขั้นนั้นนี่แหละคือวิชาธรรมกายคือการไม่ยึดมั่นไม่ยึดติด ในสิ่งที่เป็น เขาจึงเรียกว่าเป็นวิชาธรรมกายที่แยบยลมาก ใครฝึกถึงเข้าถึงจะไปได้เร็วมากเรื่องระบบของจิต คืออาจารย์ฝึกแล้ว ลองฝึกอ่านอ่านอ่านดูแล้วก็ลองฝึกดู อ้าววิชานี้มีจริง ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดว่าเป็น เป็นพุทธพาณิชย์ วิชาเขามีจริง ส่วนที่เป็นพุทธพาณิชย์นั่นก็เป็นเรื่องของเขา แต่วิชาที่หลวงพ่อสด ได้ค้นพบที่พระพุทธองค์ได้เผยแพร่แล้วสูญหายไปแล้วท่านได้ค้นพบ มีจริง เกิดผลได้จริง อ่า ทุกคนอยากรู้ต้องพิสูจน์ต้องทดสอบ ต้องปฏิบัติว่าเป็นจริงตามพระพุทธองค์หรือครูบาอาจารย์ที่ได้บันทึกแล้วเกิดผลจริงไหม คืออาจารย์ชอบทดสอบพิสูจน์ทดลอง ก็ได้เกิดผลจริง ในหลายๆพระองค์ที่ฝึกมาตามแนวทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกล้าบอกเต็มปากเต็มคำว่า หลายๆวิชาที่ฝึกมามันมีผลจริง และทำให้เกิดสิ่งที่ดีจริง ค่ะ อ่ะ ต่อมาก็คืออาหาเรปฏิกูลสัญญา ก็คือการกำหนดเรื่องอาหารค่ะ อาหารเนี่ยก็คือเรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเหมือนที่อาจารย์บอกคือพิจารณา ว่า อาหารที่เรากินเนี่ยมันก็เข้าไปสู่ในท้องเราแล้วก็ย่อยแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระเป็นสิ่งที่เหม็นเน่าไม่ได้สวยงาม มันก็กินกินไปก็ไม่ได้มีอะไรแต่เพื่อประทังชีวิต เราก็จะไม่ยึดติดในรสชาติอาหารหรืออยากจนแบบว่าอยากจนต้องไปหามากินจนได้ หรือไม่ได้กินแล้ว อูอดทนไม่ได้ทรมานมากแบบหงุดหงิดนะ แบบนี้นะเอออันนี้เราก็ต้องตัดทิ้งไปถ้าเป็นผู้ปฏิบัติจะเริ่มปล่อยวางได้ ก็จะยึดติดน้อยลงค่ะ การกินการอยู่ก็จะ ยังไงก็ได้แล้วก็น้อยลงอยู่ง่ายกินง่ายขึ้นอ่า ต่อมาก็คือจตุธาตุวัฏฐานก็คือเป็นธาตุสี่นั่นเองให้เราศึกษาเรื่องธาตุสี่ค่ะ ดินน้ำลมไฟ ให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็อรูปสี่ก็คือ อ่าอรูปฌานสี่นั่นเองก็คือเรา เราจำเป็นมากในเมื่อเราฝึกอ่า รูปฌานได้แล้วจำเป็นจะต้องไปฝึกพระกรรมฐานควบคู่กัน แต่ก็ต้องเริ่มฝึกได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เรานี่เกิดฤทธิ์ขึ้นได้ อ่าตั้งแต่อ่าพระกรรมฐาน แล้วก็การฝึกฌานเลย ค่ะ